เฮ้ยอยากให้ยางเนี่ยมันดุมากขึ้นอีกดุมากกว่ายาง all terrain แต่ไม่อยากที่จะให้เป็น mud terrain ที่ใช้ในชีวิตประจำวันไม่ได้ ยางตัวนี้ตัว RT หรือว่า Rugged Terrain เนี่ยก็เลยออกมา ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็คือเป็นยางตัวใหม่ของ LENSO เลย แก้มยางของเขาเนี่ยจะดูมีความโหดมากกว่ายาง all terrain ปกติ ลายดอกยางเนี่ยจะมีการนูนมากยิ่งขึ้นสำหรับวันนี้ผมไป test ยางตัวนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับทั้งหมดประมาณ 400-500 โล วิ่งตั้งแต่ที่บ้านเรานะ สมุทรปราการไปจนถึงบุรีรัมย์อย่างที่บอกไว้เลย คิดไว้แล้วว่าเดี๋ยวจะต้องได้เจอฝนแน่ๆ แล้วก็ได้เจอฝนจริงๆ เท่ากับได้ทดสอบยางตัวนี้เนี่ยในถนนเปียกด้วย สวัสดีครับ ผมเอ็ม รถซิ่งไทยแลนด์นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราอยู่กับยางตัวนี้ครับต้องบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยเราเตรียมแปลงโฉมเจ้า Fortuner อีกหนึ่งรอบ เราอยากให้ Fortuner เนี่ยมีความคมแล้วก็มีความดุมากยิ่งขึ้น ตอนนี้เนี่ยเราเตรียมยางตัวนี้ครับเป็นยาง RTX ยางตัวใหม่จาก LENSO นะครับที่จะไปใส่กับเจ้า Fortuner ของเรานะครับปกติแล้วเนี่ยตัว Fortuner เนี่ยเราแต่งเป็นสไตล์ซิ่งเนาะก็มีการโหลดข้างหน้าประมาณนิ้วครึ่งนะครับข้างหลังเนี่ยโหลดประมาณ 2 นิ้ว ทรงมันก็เลยเป็นทรงหมอบๆคลิปนี้เราจะทำให้เห็นเลยว่าเฮ้ยสไตล์ซิ่งใส่ยางแบบนี้นะครับก็หล่อไปอีกแบบหนึ่งและยางตัวนี้ครับเป็นยาง RT นะครับและหลายคนก็สอบถามเข้ามาเยอะว่ายาง RT คืออะไรคือรุ่นของยางหรือเปล่า เพราะว่านี้คือรุ่น RTX แต่จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่ายาง RT นะครับหรือว่ายาง Rugged Terrain เนี่ยจริงๆเป็นประเภทยางประเภทหนึ่งนะครับเหมือนกับยาง All Terrain แล้วก็ยาง Mud Terrain เลยหลายๆคนยังงงอยู่นะครับว่ายาง All Terrain นะครับยาง Mud Terrain เนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะครับยาง All Terrain เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยจะเป็นยางที่เน้นในการใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับใช้ในหลากหลายรูปแบบใช้ในทุกสภาพถนนนะครับอย่างเช่นใช้ในถนนดำนะครับใช้ในถนนคอนกรีตแล้วก็ใช้ในถนนลูกรังหรือว่าไปลุยนะครับส่วนยาง mud terrain เนี่ยก็คือเป็นยางที่เน้นในถนนที่ลุยๆอย่างเดียวถามว่าขับในถนนดำได้ไหมขับได้นะครับแต่ก็จะมีปัญหาในเรื่องของเสียงนะครับที่ดังนะการรีดน้ำที่ไม่ดีเท่าไหร่นะครับแล้วก็การเกาะถนนที่สู้ยาง all terrain ไม่ได้นะครับแต่ทีนี้เนี่ยก็มีหลายๆคนบอกว่าเฮ้ยอยากให้ยางเนี่ยมันดุมากขึ้นอีกดุมากกว่ายาง all terrain นะครับแต่ไม่อยากที่จะให้ถึงขนาดว่าเป็น mud terrain ที่ใช้ในชีวิตประจำวันไม่ได้ยางตัวนี้นะครับตัว RT หรือว่า Rugged Terrain เนี่ยก็เลยออกมา ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็คือเป็นยางตัวใหม่ของ LENSO เลย แก้มยางของเขาเนี่ยจะดูมีความโหดมากกว่ายาง all terrain ปกติ ลายดอกยางเนี่ยจะมีการนูนมากยิ่งขึ้น ลายยางด้านหน้านะครับก็จะมีความสวยงามมีความคมชัดมากยิ่งขึ้น สังเกตดูดีๆว่าร่องรีดน้ำต่างๆ ยังอยู่ครบแบบปกติเลย ลายยางเนี่ยเขามีการออกแบบที่เราไม่ค่อยเห็นจากที่ไหน มีโลโก้ LENSO นะครับเป็นตัว L เนี่ยอยู่ในลายยางเลยนะครับแล้วก็ความพิถีพิถันของการออกแบบยางก็คือในทุกลายยางเนี่ยข้างในก็จะมีลวดลายต่างหากอีกนะครับทั้งตัวลายยางที่สัมผัสถนนนะครับทั้งตัวลายยางที่อยู่ในร่องต่างๆนะครับออกแบบดีไซน์มาสวยมาก ด้านข้างเนี่ยยังมีโลโก้สัญลักษณ์ LENSO อีกนะ นะครับหลายๆคนเข้าใจว่าตัว 10 PR เนี่ยก็คือเป็นผ้าใบ 10 ชั้นนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นการเปรียบเทียบเฉยๆนะครับว่า 10 PR เนี่ยการรองรับแรงกระแทกหรือว่าความแข็งแรงของแก้มยางเนี่ยเท่ากับผ้าใบ 10 ชั้นนะครับแต่จริงๆแล้วโครงสร้างเนี่ยจะเป็นกี่ชั้นก็แล้วแต่นะครับแต่เขาแค่บอกว่าเขารับน้ำหนักหรือว่ารับแรงกระแทกรับแรงกดเนี่ยเท่ากับผ้าใบ 10 ชั้น มีบอก max load นะครับก็คือว่าการรับน้ำหนักของยางแต่ละเส้นอยู่ตรงข้างๆนี้ด้วยนะครับอย่างอันนี้เนี่ย max load single นะครับเขาจะอยู่ที่ 1,450 กิโลกรัมนะครับต่อ 1 เส้นนี่แล้วยางตัวนี้นะครับก็จะเป็นยางที่ผลิตในประเทศไทยนี่ตรงนี้ก็จะมี Made in Thailand บอกอยู่ ใครที่เคยใช้ยาง Lenso อยู่แล้วเนี่ยจะรู้อยู่แล้วว่ายาง Lenso นะครับก็มีคุณภาพระดับหนึ่งเลยทีเดียวเพราะทุกครั้งที่เขาออกแบบยางตัวใหม่เนี่ยเขาจะต้องมีการ test มีการทดสอบก่อน แล้วก็ในเรื่องของการ warranty เนี่ยเขาให้แบบเต็มที่อยู่แล้วนะครับก็คือ 180 วันนะครับทุกกรณีในการเกิดอุบัติเหตุหรือว่าบาดบวมแตกตามเลยนะแล้วก็ประเด็นหลักเลยนะครับในเรื่องของราคาใครที่ใช้ยาง Lenso ก็จะรู้อยู่แล้วว่ายาง Lenso เนี่ยเป็นยางคุณภาพสูงนะครับแต่ราคาเนี่ยจับต้องได้สำหรับตัวนี้นะในขอบ 16 นะครับราคาเริ่มต้นอยู่ประมาณ 4,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับอยู่ประมาณ 4,000 กลางๆนะครับส่วนขอบ 20 เนี่ยราคานะครับอยู่แต่ประมาณ 6,000 นะครับจริงๆบางร้านเนี่ยมีโปรโมชั่นก็อาจจะไม่ข้าม 6,000 ด้วยซ้ำนะครับต้องบอกเลยว่าราคาดีมากนะครับราคาสูงสุดของยางนิ้วนะครับที่เป็นยาง 35 นิ้วเนี่ยอยู่ประมาณ 8,000 กว่าบาทนะครับซึ่งอย่างที่บอกไปว่าเป็นราคายางที่จับต้องได้ แล้วก็มีการ warranty อย่างสูงด้วยนะครับจาก Lenso นะครับแล้วก็เรื่องของคุณภาพการผลิตก็ไม่ต้องห่วงอยู่แล้ว Lenso เขาเป็นคนรับประกันอยู่แล้วนะครับเป็นยางไทยอีกต่างหากนะครับอย่างการติดตั้งเนี่ยเราก็จะเห็นแล้วว่ามันมียางสองฝั่งนะครับฝั่งนี้เนี่ยก็คือเป็นฝั่งที่เป็นลายอักษรตัวสีขาวนะครับซึ่งปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าใครอยากที่จะให้แบบว่ามีความโหดมีความเท่นะครับก็จะเอาฝั่งที่เป็นตัวอักษรสีเนี่ยเอาออกนะครับอันนี้เราพูดกันหลายรอบแล้วนะว่าที่เราเห็นเป็นสีฟ้าเนี่ยก็คือเป็นตัวเคลือบนะครับเป็นสารเคลือบเฉยๆเคลือบเพื่อไม่ให้ตัวสีขาวเนี่ยมันเหลืองนะครับพอเราเอาไปใช้จริงเนี่ยเราสามารถที่จะเอาน้ำนะครับหรือว่าเอาน้ำยาเนี่ยเช็ดเอาสีฟ้าเนี่ยเอาออกได้ มันก็จะเป็นสีขาว แต่บางคนเนี่ยบอกว่าเฮ้ยชอบสีฟ้าก็จะใช้สีฟ้าไปสักพักหนึ่งนะครับใช้ไปก่อนก็ได้นะครับเพราะว่ามันไม่ได้หลุดลอกง่ายๆก็ใช้สีฟ้าไปก่อนแล้วเดี๋ยวถึงเวลาเนี่ยอยากที่จะให้เป็นสีขาวเมื่อไหร่ก็เช็ดออกได้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นตัวอักษรคำว่า Rugged Terrain นะครับแล้วก็เป็นรุ่นยางนะครับส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นตัวอักษรคำว่า Lenso Tire นะครับแบบนี้ซึ่งตัวอักษรเนี่ยค่อนข้างที่จะดูโฉบเฉี่ยวมาก ตัวฟอนต์สวยมากนะครับแล้วก็เดี๋ยวให้ดูอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นสีดำนะครับฮึบ นี่ฝั่งนี้นะครับฝั่งที่เป็นสีดำเนี่ยก็ดูเท่ไปอีกแบบนึงเพราะว่าฝั่งที่เป็นสีดำเนี่ยนอกเหนือจากที่เป็นตัวอักษรธรรมดาแล้วเนี่ยข้างในเขาจะมี detail ของตัวอักษรด้วยเห็นปะ เขาใส่ใจทุกรายละเอียด อันนี้ผมชอบการออกแบบดีไซน์มาก เพราะว่าในทุกรายละเอียดอย่างที่บอกไปในร่องยางในตามพื้นที่ต่างๆนะครับเขาใส่รายละเอียดมาอย่างสวยเลยนะครับฝั่งนี้สีดำนะครับก็จะเป็น Rugged Terrain แล้วก็ RTX เหมือนกันนะครับส่วนฝั่งนี้นะครับก็จะเป็น Lenso Tire เหมือนกัน ซึ่ง Lenso Tire เนี่ยก็อย่างที่บอกไปออกแบบตัวอักษรสวย นะใช้ได้ทั้งสองฝั่งนะครับข้อดีของยางหน้าตาลายดอกแบบนี้เนี่ยก็คือเราจะใช้ฝั่งนี้เป็นข้างนอกหรือฝั่งนู้นเป็นข้างนอกก็ได้นะครับอันนี้เลือกเอาว่าอยากที่ให้รถเราเนี่ยหน้าตาเป็นแบบไหนช่วงนี้เนี่ยรถใหม่ป้ายแดงเยอะมากนะครับแล้วก็แนวการแต่งแบบสไตล์อเมริกาสไตล์ลุยเนี่ยก็ออกมาเยอะมากหลายคนปรึกษากับเซลล์ชอบยางเป็นยางลักษณะเหมือนยาง mud terrain ก็คุยกับเซลล์แล้วก็ให้เซลล์เนี่ยใส่ยาง mud terrain มาให้นะครับแต่ปัญหาที่เจอก็คือพอเราใส่ยาง mud terrain เสร็จปุ๊บใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยมันใช้ไม่ได้นะครับมันใช้ไม่ได้เพราะว่าหนึ่งเลยก็คือเสียงดังมากนะครับทนเสียงดังไม่ได้โดยที่เราไม่รู้เลยนะครับสองเลยพอเวลาเจอฝนนะครับช่วงนี้เนี่ยฝนตกบ่อยด้วยพอเวลาเจอฝนเสร็จปุ๊บเราจะรู้สึกเลยว่าใช้ความเร็วไม่ได้รถไม่เกาะถนนนะครับเพราะว่ายางไม่เหมาะกับการขับในถนนดำแล้วก็ฝนตกนะครับเพราะว่ามันไม่รีดน้ำหน้ายางมันจะสัมผัสพื้นผิวถนนเนี่ยน้อยมากนะครับก็เลยทำให้เกิดปัญหาอีกหนึ่งเรื่องนะครับแล้วก็ปัญหาอีกหนึ่งเรื่องก็คือความกระด้างของยาง mud terrain สุดท้ายคนที่ออกรถป้ายแดงนะครับก็ต้องไปเปลี่ยนเป็นยาง all terrain อยู่ดีทำให้เสียค่าใช้จ่ายซ้ำซ้อนนะครับวันนี้เราก็เลยจะมาแนะนำเลยว่าสำหรับใครที่ชอบแบบลุยๆจริงๆนะครับแทนที่เราจะไปเล่นยาง mud terrain นะครับตอนนี้มียาง RT หรือว่ายาง Rugged Terrain มาเพิ่มแล้วใครบอกว่ายาง all terrain เนี่ยตัวดอกมันน้อยไปดูไม่โหดก็สามารถเลือกตัวนี้ได้เลยไซส์ยางของเขาเนี่ยมีมาให้เลือกเยอะมากๆนะครับมีตั้งแต่ขอบ 16 ถึงขอบ 20 นะครับแต่ต้องบอกก่อนว่าในแต่ละขอบเนี่ยก็จะมีหลากหลายไซส์ขึ้นมาให้เลือกอีกนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดก่อนนะครับต้องบอกเลยว่าไซส์เขามีเยอะมากๆนะครับตัวไซส์เนี่ยตั้งแต่ขอบ 16 เลยนะขอบ 16 เนี่ยจะมีตั้งแต่ 265 70 16 นะครับก็คือเป็นไซส์มาตรฐานทั่วไปนะครับในขอบ 16 แล้วก็มี 265 75 16 นะครับสำหรับใครที่อยากที่จะยกสักประมาณ 2 นิ้วนะครับแล้วใช้ขอบ 16 เนี่ยก็ใช้ 265 75 16 ได้นะครับส่วนขอบ 18 นี่มีเยอะมากมียางนิ้วด้วยนะครับขอบ 18 เนี่ยมี 265 60 18 ก็คือเป็นไซส์มาตรฐาน ส่วนใครที่เป็นสายลุยสายออฟโรดนะครับต้องชอบไซส์นี้แน่นอนนะครับเขามีไซส์ 33คูณ 12.5 นะครับแล้วก็จะมีไซส์ 35คูณ 12.5 ด้วย ก็คือเป็นยางไซส์ 33 กับยางไซส์ 35 นะครับถ้าเกิดใครที่เป็นสายออฟโรดสายลุยเนี่ยจะรู้อยู่แล้วเป็นยางนิ้วนะครับแล้วก็อันนี้เป็นไซส์ที่เราเลือกมานะครับก็คือเราอยากที่จะให้รถเราเนี่ยดูสปอร์ตนะครับดูซิ่งแต่ก็ยังมีความดุด้วยนะครับเราก็เลยเลือกเป็นขอบ 20 นะครับแล้วตัวแก้มยางเนี่ยก็จะบางนิดนึงนะครับแต่ลายมันดุ อันนี้ก็จะเป็นไซส์ 265 50 20 นะครับก็คือเป็นไซส์มาตรฐานนะครับแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะโหดขึ้นไปหน่อยนะครับก็เป็นไซส์ 285 55 20 นะครับแล้วก็จะมีไซส์ 305 นะครับ55 20โหต้องบอกเลยว่า 305 นี่คือหน้ายางจะกว้างมากแล้วจะเห็นลายยางที่บอกว่าสวยๆแบบนี้เนี่ยจะเห็นยิ่งชัดเข้าไปใหญ่เลยนะครับแล้วก็จะมียางนิ้วด้วยนะครับสำหรับยางนิ้วเนี่ยก็จะมีทั้งไซส์ 33 นิ้วนะครับแล้วก็ 35 นิ้วนะครับในขอบ 20ก็เท่ากับตอนนี้เรียกได้ง่ายๆว่าสำหรับใครที่อยากจะเป็นวัยรุ่นอเมริกาได้ล้อขอบ 20 มาออฟลึกๆออฟลบก็สามารถที่จะใส่ยางนิ้วได้นะครับแล้วก็ยกเยอะๆอย่างนี้เท่ากับตัวนี้เป็นตัวเลือกอีกหนึ่งตัวเลยนะครับซึ่งพอผมเห็นดอกยางเสร็จปุ๊บผมต้องบอกเลยนะว่า จากปกติเนี่ยเรากะว่าเราจะแต่งซิ่งนะครับแต่ทีนี้เราอยากให้รถเรามี character ใช่ป่ะเราก็คิดว่าเฮ้ยแต่งซิ่งยังไงอ่ะให้มันดูแบบคนไปไหนแล้วก็ต้องมองรถซิ่งเนี่ยปกติมันจะไม่มีขอบขาวแบบนี้ใช่ป่ะถ้าเกิดว่าเราเอาไปใส่ใน Fortuner เสร็จปุ๊บที่เป็นลักษณะของรถซิ่งแล้วมีขอบขาวแบบนี้เนี่ยพอเวลาวิ่งมันก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งซึ่งยางตัวนี้ก็อย่างที่บอกไปว่าเขาเป็นยาง Rugged Terrain เราสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้สบายๆนะครับเดี๋ยวผมกำลังที่จะต้องเดินทางไปบุรีรัมย์ด้วยผมจะเอา Fortuner นะครับไปเปลี่ยนยางตัวนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะไปบุรีรัมย์กันเดี๋ยวเราจะ test แล้วเดี๋ยวจะรีวิวให้เพื่อนได้ชมกันว่าเราขับจากกรุงเทพนะครับไปบุรีรัมย์ feeling เป็นยังไงสมมุติเผื่อเจอฝนนะครับเราจะได้รีวิวในเรื่องของการรีดน้ำไปด้วยนะครับเพราะว่ายางตัวนี้เขาบอกว่ารีดน้ำได้ดีมากๆถ้างั้นเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีที่บุรีรัมย์ครับไปครับแล้วตอนนี้นะครับเราก็เปลี่ยนยางในล้อเจ้า Fortuner ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยสำหรับวันนี้นะครับผมต้องบอกเลยว่าผมไป test ยางตัวนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับทั้งหมดประมาณ 400-500 โลเราวิ่งตั้งแต่ที่บ้านเรานะสมุทรปราการนะครับไปจนถึงบุรีรัมย์นะครับที่สนามช้างอย่างที่บอกไว้เลยคิดไว้แล้วว่าเดี๋ยวจะต้องได้เจอฝนแน่ๆแล้วก็ได้เจอฝนจริงๆนะครับเท่ากับได้ทดสอบยางตัวนี้เนี่ยในถนนเปียกด้วยนะครับต้องบอกเลยว่ายางตัวนี้นะแรกเริ่มเลยหลังจากที่เราเปลี่ยนไปเนี่ยวันแรกนะครับผมขับแถวบ้านก็คือแถวสมุทรปราการไปเมกะบางนาสัมผัสได้สิ่งหนึ่งนะครับก็คือในเรื่องของเสียงใครใช้ยางที่เป็นยางมัดอยู่แล้วเนี่ยมันจะเบากว่ายางมัดเยอะมากนะครับแต่ถ้าสำหรับใครที่ใช้ยางเรเดียนปกติอยู่นะครับหรือว่ายาง AT เนี่ยจะได้ยินเสียงเพิ่มมาอีกสักนิดหน่อยนะครับต้องบอกเลยว่าในเรื่องของเสียงเนี่ยตัวนี้เนี่ยไม่ได้ถึงขนาดเงียบกริบมันก็จะมีเสียงมาระดับหนึ่งที่เป็นเสียงของตัวดอกยางของลายยางนะครับตรงนี้ก็อย่างที่บอกไปว่ามันเป็นยางก้ำกึ่งนะครับระหว่าง AT นะครับกับ MT ก็คือยาง AT กับยางมัดนั่นเองนะครับลวดลายมันก็จะดูหล่อขึ้นมาอีกนิดนึงการตะกุยนะครับการลุยจริงๆตัวนี้เนี่ยก็จะดีกว่ายาง AT นะครับเพราะตัวหน้ายางมีการตะกุยที่มากกว่าแล้วก็ที่สำคัญเลยพอใส่รถเสร็จเรียบร้อยลุคเปลี่ยนไปนะครับทีแรกตอนเราใส่เป็นยางเรเดียนปกตินะครับลุคเนี่ยก็จะเป็นแบบแนว VIP นะครับดูหรูๆแอบซิ่งเล็กๆนะครับแต่พอเราใส่ยางตัว RT ตัวนี้เข้าไปเนี่ยก็เลยทำให้รถเนี่ยเป็นสไตล์ที่แบบลุยๆขึ้นมาอีกนิดนึงมีความดุมีความโหดขึ้นมาอีกนิดนึงแล้วก็ในเรื่องของความนุ่มนวลเอ้ยอันนี้ warranty แล้วก็ confirm เลยใครที่ใช้ยางเรเดียนอยู่ความนุ่มนวลของยางตัวนี้นะครับลูดหลุมนะครับการสะเทือนอะไรต่างๆนะครับไม่แตกต่างกับยางเรเดียนเลยนะครับสามารถที่จะใช้ในชีวิตประจำวันได้เหมือนกับยางเรเดียนปกติอย่างเรื่องของเสียงที่ผมบอกไปตะกี้เนี่ยเสียงเนี่ยก็จะเริ่มมีนะครับในความเร็วสักประมาณ 80 ถึง 100 ราวๆนี้นะครับแต่เสียงเนี่ยก็ไม่ได้ดังจนน่ารำคาญนะครับยิ่งถ้าเกิดว่าขับมาทางไกลอย่างเงี้ยผมขับจากสมุทรปราการมาบุรีรัมย์เนี่ยผมบอกเลยว่าขับไปเพลินๆเนี่ยลืมนะครับไม่ค่อยได้นึกถึงแล้วแต่ถ้าใครที่เคยใช้ยางเรเดียนอยู่แล้วอยู่ดีมาใช้ยางลายนี้เนี่ยก็อาจจะรู้สึกนิดนึงนะครับถ้าใครใช้ยางมัดแล้วกลับมาใช้ยางตัวนี้บอกได้เลยว่ายางตัวนี้เงียบกว่าแน่นอนแล้วก็ในเรื่องของการรีดน้ำนะครับเราได้ไปเจอฝนนะครับไปบุรีรัมย์เนี่ยฝนตก2วันเลยแล้วก็อากาศจากปกติที่เป็นอากาศร้อนๆตอนกลางวันเนี่ยกลายเป็นอากาศหนาวไปเลยนะครับในเรื่องของการรีดน้ำยางตัวนี้ครับทำได้ดีเหมือนยางเรเดียลเลยก็คือ ผมก็ใช้ความเร็วปกติในการขับขี่เลย เจอแอ่งน้ำเราก็ลงแอ่งปกตินะครับ น้ำก็บานออกข้างๆนะครับ โดยที่ไม่ได้วักน้ำเข้ากระจกหน้าเราด้วย อันนี้คือเป็นข้อดีของเขา แล้วก็ที่สำคัญเลย ตอนที่เราลุยน้ำลงไปเนี่ย มันไม่ได้ดึงเข้าซ้ายหรือเข้าขวานะครับ อย่างที่บางทีเราเจอแอ่งน้ำเนี่ยแล้วเราลูดน้ำลงไป ถ้าเกิดยางมันไม่รีดน้ำจริงๆเนี่ย บางทีมันจะดึงพวงมาลัยเราแบบขืนเข้าข้างทางอะไรเงี้ย แต่ยางตัวนี้ถือว่าทำได้ดี จริง ๆ แล้วก็ไม่อยากให้ใครใช้ความเร็วนะครับ พอเวลาฝนตกเนี่ยเคยขับเท่าไหร่ อยากให้ลดลงมาสักประมาณ 30% นะครับ จากปกติขับ 120 150 ก็อาจจะลดลงมาหน่อยนะครับ บางทีเนี่ยเรื่องของแอ่งน้ำส่วนหนึ่ง เรื่องของถนนที่บางทีเราไม่รู้เลยว่ามันเป็นหลุมลึกขนาดไหนนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของความลื่นของถนนนะครับ บางทีฝนตกใหม่ๆอย่างนี้ครับ มันจะมีฝุ่นที่เกาะอยู่ตามพื้นผิวถนนนะครับ แล้วพอเจอน้ำเนี่ยมันกลายเป็นลื่นเลย อันนี้ก็ต้องระวังด้วย แล้วก็เรื่องอะไรอีกดีล่ะ จริง ๆ แล้วเราได้ test มาแล้วเนี่ยเราก็รู้สึกว่าในผิวถนนทุกผิวถนนนะ ไม่ว่าจะเป็นถนนดำนะครับ ถนนคอนกรีตนะครับ ก็รู้สึกว่า มันทำได้ดีนะครับในเรื่องเกาะถนนผมบอกเลยนะว่าพอใช้ยางตัวนี้มีความรู้สึกเองนะ อันนี้คือความรู้สึกของผมถ้าใครใช้แล้ว เจอเหมือนกันหรือว่ารู้สึกเหมือนกันหรือไม่เหมือนกันก็เข้ามาคอมเมนต์ได้ ผมรู้สึกว่ายางตัวนี้พอเวลาเบรกระยะเบรกเหมือนมันสั้นลงนะครับเพราะว่าลายดอกยางมันเป็นลายขวางนะครับมีความรู้สึกเลยว่าปกติเวลาเบรกยางปกติเนี่ยมันก็จะ smooth smooth อันนี้มีความรู้สึกขืนๆนิดๆด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าลายยางที่มันเป็นลายขวางแล้วก็ด้วยเนื้อยางที่ยังเป็นเนื้อยางใหม่นะครับพอเวลาเราใช้ไปสักนิดนึงเนี่ยน่าจะเริ่มดีขึ้นนะครับอันนี้ก็ถือว่าประทับใจนะแล้วก็ขับมาตั้งแต่สมุทรปราการไปบุรีรัมย์เราได้เจอถนนทุกรูปแบบมาหมดแล้วนะครับเจอน้ำด้วยนะครับแล้วก็วันนี้มางานกฐินก็มาเจอเส้นทางที่เป็นเส้นทางประมาณนี้เส้นทางลูกรังเรื่องเสียงไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่าเจอลูกรังเรื่องเสียงไม่ได้ยินอยู่แล้วนะครับมันก็จะมีเสียงของหินของอะไรปกติอยู่แล้ว สามารถลุยได้แบบสบายลูดได้อย่างวันที่ผมไปบุรีรัมย์เนี่ยผมเดินทางไปทางฝั่งสระแก้วเนี่ยก็จะเจอถนนที่แบบเสียหายนิดหน่อยมีหลุมมีบ่อใหญ่ๆผมบอกเลยผมกระแทกลูดเละเทะเลยยางตัวนี้แก้มยางเช็คดูแล้วไม่มีอาการบวมนะครับก็ถือว่ารองรับเรื่องของการกระแทกได้นะครับก็ไม่มีอาการบวมใดๆทั้งสิ้นนะครับก็ถือว่าโอเคอยู่โครงสร้างยางไม่ธรรมดาสำหรับใครที่กำลังหายางอยู่อยากที่จะได้ยางแนวแบบดุๆโหดๆนะครับอยากได้ยางที่แบบเป็นยางมัดแต่ก็กลัวเรื่องของเสียงหรือว่ากลัวเรื่องของการรีดน้ำกลัวเรื่องของการไม่เกาะถนนในถนนดำหรือว่าการใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นทางเลือกอีกหนึ่งทางนะครับใครอยากได้แบบดุๆโหดๆเพราะว่ายางเขาเนี่ยก็จะมีไซส์เยอะด้วยนะครับสำหรับใครที่เป็นสาย offroad เลยนะครับอยากจะได้ไซส์ที่เป็นไซส์นิ้วอย่าง33 นิ้วหรือว่า 35 นิ้วเนี่ยสามารถเลือกตัวนี้ได้นะครับก็สามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ของ LENSO TIRE ได้เลยนะครับบอกเลยว่ายางในราคานี้เริ่มต้นประมาณสัก 4,500 นะครับราคาสูงสุดไม่เกิน 8,000 เนี่ยถือว่าเป็นยางที่จับต้องได้สบายๆอยู่แล้ว แล้วก็อย่างยางตัวนี้เนี่ยก็ราคาไม่ข้าม 6,000 ถ้าเกิดเป็นไซส์ 265 50 20 นะครับก็เป็นยางอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจมากๆ วันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเรามาอยู่กันในป่าเลย เมื่อวานนี้ไปอยู่ที่สนามเจอฝนตัวเปียกหมดนะครับรองเท้าเปียกหมด วันนี้เราก็เข้ามาป่ากันอีกทีนึง ก็อยากที่จะลองใช้นะครับให้มันครบทุกรูปแบบเพื่อที่ได้มาบอกให้เพื่อนๆได้ฟังถูก เดี๋ยวยางตัวนี้ผมกะแล้วทีแรกกะว่า จะใส่แค่แบบเท่ๆอย่างเดียวไปไปมาๆพอใส่เสร็จปุ๊บเฮ้ยเสียงไม่ดังอย่างที่คิดรีดน้ำได้เวลาบางทีเรารีบไปไหนมาไหนเนี่ยเราก็สามารถที่จะใช้ในชีวิตประจำวันได้ปกติผมก็เลยกะว่าเดี๋ยวยางตัวนี้เดี๋ยวใส่ยาวๆเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยเรามีแผนว่าเรากะว่าจะเอารถเราไปเที่ยวนะครับเดี๋ยวดูก่อนว่าสถานที่จะเป็นยังไงนะครับถ้าสถานที่ไม่ลุยมากๆนะครับรถคันนี้เนี่ยที่เป็นขับ2ไปได้ก็จะเอาคันนี้ไปแต่ถ้าลุยมากๆเราอาจจะเอาวีโก้ไปนะครับยังไงก็ให้ฝากติดตามด้วยแล้วกันถ้าเกิดไม่มีเวลาทำคลิปจริงๆนะครับก็สามารถติดตาม Facebook ส่วนตัวผมได้นะครับบางทีเนี่ยอาจจะโพสต์ภาพนิ่งว่าไปไหนมาไหนอะไรอย่างนี้ Facebook ของผมนะครับเผื่อใครจะติดตามนะชื่อ Facebook กีรนันท์ปั้นทองครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับโอเคถ้างั้นเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามด้วยครับสำหรับคลิปนี้ลาทุกคนไปก่อนครับไปแล้วครับสวัสดีครับ